สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินอะไรกันคะ วันนี้มา กับมาม่าอีกแล้วนะคะ วันนี้มากินพิซซ่าค่ะ นี่ของชอบเลยของชอบหรือเปล่า <laughs> โนมาม่าไหม
ไป
หยิบเองเลยลูก ว้าย เอามาม่าดู อร่อยเปล่ากินนะ มาม่าป้อนดีกว่านะคะ เยิ้มๆเลยจ้าเนาะอ่ะ เอาดูกัน
ไป
เปรี้ยวเปรี้ยวนี่นะคะ มาดูนะคะว่าน้องจะกินหรือเปล่า มาม่ากินก่อนละ มาม่า
<laughs>
ขอให้กินเอลไปทานหน้านะคะตอนนี้ อร่อยไหมลูก กินเลย <laughs> นี่น้องค่ะ ไม่เคยมากิน <laughs> ทุกคนดูหน้าน้องค่ะ
ไป
อ่ะกินก่อน บกได้ยังไงบก บกได้ยังไง บก นะคะคนดู เขาไม่กิน อันนี้คือทำตามที่ FC ขอมาว่าให้น้องกินพิซซ่านะคะ เนี่ย ก็จัดให้ละ แต่ว่าน้องไม่กินเลยค่ะ มา น้องเล่นนะคะ น้องไม่ค่อยชอบกินขนม น้องไม่กินหมาม่าหมาม่ากินใช่นะคะคลิปนี้
Okay.
มาม่ากินแทนนะคะ น้องไม่กินไม่เป็นไรดูมาม่ากินแทน น้องคนนี้ไม่ชอบกินขนมเลยค่ะ ปังเลยจ๋า ปังเลยจ๋า
ไอ้ปัน
FC หลายคนนะคะถามว่า มาม่าน้องปังเลยนี่เป็นคนที่ไหนเป็นคนใต้นะคะ ก็บอกว่าพูดภาษาใต้โชว์หน่อย พูดได้นะ ทุกวันนี้ก็ยังพูดทองแดงอยู่ เลยแล้ว เราจะมาพูดกับปังเลยเป็นภาษาใต้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาส้มมาให้น้องกินนะคะแต่แล้วแต่ว่าน้องจะกินไหม
Okay. Okay.
พอแล้วเนาะเดี๋ยวทุกคนงง ปิ้ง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 กันมาก่อนปิ้ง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 อยู่นะอยู่นะ โอ้ นี่นะคะทุกคนตอนให้น้องกินพิซซ่าน้องไม่กินเลยนะคะกินแค่คำสองคำนะคะแต่พอป้อนส้มนี่ก็กินทุกคำเลยไม่ปฏิเสธเลย ปังเลยนี่จะเป็นเด็กที่ชอบกินผลไม้มากกว่าขนมขนมเขาไม่กินเลยค่ะซื้ออะไรให้เขาก็จะไม่กินเลยยิ่งของหวานนี่ก็ไม่กินเลยค่ะ อ๋อจิจี้ จิจี้นะคะจิ จิ๊บจิ๊บไม่ใช่นกค่ะลูก นี่นะคะ ก็จะชอบผลไม้ตบมือเขาชอบผลไม้เปรี้ยวนะคะยิ่งเปรี้ยวยิ่งชอบแต่มาม่านี่คือไม่ชอบป๊าป๊าชอบเขาน่าจะเหมือนป๊าป๊าค่ะป๊าป๊านี่ชอบกินของเปรี้ยวมากๆเลย อุ้ย โอ้สังเกตดูนะคะถ้าน้องกินขนมหรือกินอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยกินนะคะ ชอบกินผลไม้ปังเลยชอบกินผลไม้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้น้องกินผลไม้ดีกว่าแต่ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะให้น้องกินอะไร อ่ะ นะอ่ะตึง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  ตึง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 อันนี้คือเขาคิดนะคะว่าคือเพลงที่เขาคุ้นๆอย่างเงี้ยเขาจะใช้ความคิดนิดนึงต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 ึง กำลังเขินนะคะแบบนี้เขิน ตึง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 โอ้โอ้เขินเลยนะ อ่ะกินส้มค่ะ โฟกัสที่หน้าน้องนะคะ ดีใจนะคะกินส้ม ดู Baby หนูตอนนี้ baby อยู่ตรงนี้นะคะข้างๆ baby มาให้กำลังใจน้องนะคะเนาะเขาก็จะมองไปฝั่งนี้หน่อยนะคะเพราะว่าน้องอยู่ตรงนี้ baby อ่ะอีกคำหนึ่ง โน่น้องเปรี้ยวนะ เอาโบกก่อนโบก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  ใจโบกโบกโบกเอาโบกแล้วโบกโบกโบก โอ้ น่ารักทำไมน่ารัก เออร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 อ <laughs> ในสระผมยังไงสระผม เออแปรงฟันแปรงฟัน ทุย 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 เออถูสบู่ยังไงถูสบู่ <laughs> ในเวลาเปลี่ยนแพมเพิร์สทำยังไงเปลี่ยนแพมเพิร์ส เปลี่ยนแพมเพิร์สทำไงเปลี่ยนแพมเพิร์ส
ไปปัน
เสื้อเลยสวยไหมไหนบอกพี่ๆที่เสื้อสวยไหมเสื้อเลยไหนเสื้อเลยอยู่ไหนคะสวยไหม สวยไหม เนอะถ้าสวยเขาก็ต้อง อย่างนี้นะคะไหนเสื้อมาม่าสวยไหม เสื้อมาม่าสวยไหม สวยไหม ไม่สวยนะ เราจะไม่เช็ดหน้าให้น้องนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้เขาไปดูกระจกก่อน ปังเลยจ้า ไม่จ๋าแล้วนะปกตินี้น้องจะจ๋าถ้าเรียกจ๋าน้องก็จะจ๋านะคะ น้องบ๊ายบายแล้วโอเคไปบ๊ายบายค่ะแม่พี่ๆ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
Well, I just wanna be happy. How to get there?
โอ้มีก้มด้วยนะคะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วยส่งจุ๊บ โอ้อีกที่นึงอีกที่นึง จุ๊บโอ้โห บ๊ายบายค่ะ โอ้โหยังมีอีกนะ